อย่ามัวแต่หัวเราะกันนะนี่อาจารย์คง ปราบผีรักษาคนที่ว่าผีเข้าผีออก ไม่ว่าจะเป็นผีเข้าสิงหรือผีเข้าชัยนาทอะไร อย่าหาว่าคุยบางคนนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ขาข้างนี้รีบรักษาหมอแผนปัจจุบันเสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่หาย จะต้องทนทุกข์ทรมานเดินกระเพกอย่างนี้สุดท้ายแล้วต้องไปหาหมอหมอเขาก็ตัดขานี้ทิ้ง และทุกวันนี้ต้องใส่ขาเทียมอายเขามาหาอาจารย์นี่แป๊บเดียวเดินเสมอกันเลย ตัดอีกข้างทิ้งไป ทำเป็นกรีดดีนัก เดี๋ยวพอคว้างในเบอร์โทรซะนี่ เนี่ยวันนี้จะมาให้ดูว่าวิญญาณที่ว่าไม่ได้ไปผุดไปเกิดมีอีกหลายวิญญาณเราจะส่งส่วนผลบุญให้เขาไปสู่สุคติ ทำไมกันจะหายทุกคน ทำไม วิญญาณร้ายออกมา
เองต้องตาย
ไปผุดไปเกิดซะ
ไม่เกิดอา
ชื่ออะไรเราล่ะฮะ
อาพีททองเจือ เอองงเลย
ไอ้นี่ต้องจับลงหม้อซะแล้วเนี่ยฮะ
อย่าพูดมากตายเลย เฮ้ เฮ้ อา โอ้ย
ร้อนใช่ไหม
เจ็บ ตายแน่ๆข่าวนี้ต้องตายแน่ๆ อ่ามีของใหม่มาฝาก
ไม่ร้อนเหรอ
เอ๊ะไม่ใช่ไฟนี่นี่ประคำ
รู้เจอมีดหมอ จะสับไม่เลี้ยงเลยล่ะ
อ่า
เล่นอะไรเนี่ย
ป่าผี
ปราบผีเอามาทำไมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยนี่มีดมีดหมอเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
นี่ เนี่ยมา
ใครต้องคิดใครต้องคิดเนี่ยใครต้องคิดใครต้องคิด
คนนี้มา เนี่ยมาเล่น
ใครต้องคิดเนี่ย
คนนี้มาเล่น
เอาแล้วทำไมอ่ะ
เอามีดหมอ
ไปขโมยมาจากโรงพยาบาลมาเนี่ย
เออ
นี่หากันวุ่นสองโรงพยาบาลเลยเนี่ย เล่นไม่รู้เรื่อง เล่นไม่รู้เรื่อง
ต้องถามดิน้าหมอหรือเม่น
อึดอัดนะเนี่ยอึดอัดนะเนี่ย
ไม่ไปเกิดใช่ไหม
เออ ข้าไม่ยอมเกิดหรอก
จะต้องเจอไฟบรรลัยกันของข้า
ไม่กลัว เออ เล่นอะไรเนี่ยมันพองนะเนี่ยมันร้อนนะเนี่ย
ก็ไฟก็ร้อนเลยไม่ใช่น้ำเย็นเนี่ย
เล่นอะไรต้องมีร้อนต้องมีเจ็บตลอด
แม่ อดทนนี่เราเป็นเลือดศิลปินต้องอดทนนิด
มันร้อนนะเนี่ย ทนได้ไหมเถอะ
นี่เลือดศิลปิน
ไอ้ตรงเนี้ย แหม ตรงนี้มันก็ไม่ร้อนนะนี่ ตรงสะดือไหม ใครจะไปทนได้ร้อนจะตาย
มีไหมเนี่ยมีบทสักคำไหมมีบทสักคำไหมล่ะ
ไอ้บนไม่มีหรอกเมื่อกี้เห็นมีเป่า ร้อนใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เอาไปเก็บ ของร้อนๆมาเล่นได้ไง
จะไปเกิดหรือเปล่านี่จะไม่กลัวเลยเหรอเนี่ย
ตายข้ารู้วิชาเจ้าหมดแล้วข้าเจ้าวิชามาสู้กับเจ้า
เฮ้ย อย่าวิชาเลยมาสู้กับฉัน
ข้าไม่กลัวเจ้า ข้าจะโชว์ให้ดู ข้าจะโชว์ให้ดู อ่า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 
นึกว่าจะมีอะไร ไอ้พวกผีชั้นสวะเออ ไม่มีแล้วคนนี้ หมดสักทีหนึ่ง อะไรล่ะหนูเอ้ย อะไรล่ะลูกเอ้ย ฮะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ หนีเสือมาค่ะ
หนีเสือใช่ไหมอ้าวปะจระเข้เลยงั้นนะ
จระเข้รั่วเหรอคะ
ฮะ เกือบไม่ทันเว้ย เสร็จแล้วยังเหลืออีกตัวนึงข้างในอีกนะเนี่ย นี่ เห็นคนร้ายวิ่งมาทางนี้ไหมผู้หญิงอ่ะ
ไม่เห็นเลยลูกเอ้ย
เฮ้ย ให้ที่ซุกซ่อนคนร้ายมาเนี่ย
มาเฮ้ยเฮ้ยกับอาจารย์ได้ไงล่ะ
ใครอาจารย์กูไม่เคยมีครูอย่างมึง เห็นมาเนี่ย
ยังไงก็นับถือ
เวลาเขาถามบอกไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่ไม่มีอะไรเอาเอาของดีติดตัวมาไหมเวลาออกรบออกอะไรมันจะได้ปลอดภัยลูกเอ้ย
แล้ว มีอะไรอ่ะ
ของดีลูกมาม่าลูก ของดี กินเสร็จแล้วซองอย่าทิ้งลูกส่งชิงโชคลังนี่กินแล้วอย่าทิ้งลัง
อ้าวอย่าทิ้งลัง
ลังลัง เออลังเก็บไว้
เก็บไว้ทำอะไร
แล้วถ้ามึง
แต่ซองส่งชิงโชค
ซองส่งชิงโชคเออเออเออ
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นรูปปั้นลูกเอ้ยเป็นเทวรูป อาจารย์ได้มาจากในป่าลูกเอ้ยขออะไรได้สมพรปรารถนาลูก
ขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิ
เออเอานี่ไง
เท่งเอ้ย
อ่ะ
มึงคิดถึงพ่อมึงไหมเท่ง เดี๋ยว มึงทุเรศมาก โอ้ถ้าเห็นคนร้ายบอกด้วยนะ โทรแจ้งเลยนะ
จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วมาจับคนร้ายเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาใหม่
อ้าว
ขอ มีอีกสองตัวนะขอถ่วงๆไว้หน่อยนะ
ไปแล้วลูกเอ้ยไป
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เออ พอไปทำอะไรลูก
เล่นไพ่
อ้าว ไปเล่นทำไมไพ่ลูกเอ้ยทำไมไม่เล่นไฮโล อ้าว
พอดีทีแรกจะไม่เล่นละค่ะพอดีขามันขาด
อ้าวขาขาดแล้วมึงเดินยังไงวะน่ะ
ไพ่ที่เขาเล่นกันนะเขาขาดขา
โอ้
ก็ลงไปเติมให้เต็มค่ะ
เออคราวหน้าคราวหลังอย่าไปเล่นนะลูกนะ
เจออาจารย์ก็ดีแล้วของของดีเลยครับพักนี้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเฮงเลย
นี่อย่า จะมาขอหงขอหวยอาจารย์มาให้หวยนะลูก
เอออาจารย์มีน้ำมนต์ดีปะพรมน้ำมนต์สักหน่อยเป็นไงคะ
จะได้สะเดาะเคราะห์ใช่ไหมลูกเออเออเออแล้วก็รีบไปใช่นะ
ค่ะ สะดอกข้อที่เหมือนสะดอกกรไหมคะ
ไปไกลไปไปไป
หยอกเล่น
มาหยอกกับอาจารย์ได้ไงเราโอ้ยฟันมีรั้วบ้านด้วย
ดัดฟันค่ะมันนิสัยไม่ดี
โอ้โหอะไรดัดฟันมัน
ค่ะ
เอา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 เออ มึงไม่ใช่ผี ไอ้ผีให้ร้องก็ไม่ร้อง
ค่ะ
เอาเอาเอาโชคดีมีเงินทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อาจารย์ตายอย่างนี้ก็เปียกหมดสิค่ะอาจารย์ ร้อนด้วยค่ะ
อ่าอ่าอ่าลูกเอ้ยจะได้มีเงินมีทองกับเขาลูกเอ้ย
อาจารย์คะ อาจารย์นี่ก็เปียกหมดสิค่ะอาจารย์ ตายแล้วอาจารย์มีผ้าขนหนูไหมคะ
เออลูกเอ้ยรู้สึกว่าเคาะเองจะเต็มตัวลูกเอ้ยเออ เข้ามาสักยันต์ลูกเอ้ย
อาจารย์ อาจารย์ โอ้โห อาจารย์โอ้ยเอาชีวิตจริงมาเล่น
อะไรล่ะลูกเอ้ย
อาจารย์
มันมีเรื่องอะไรล่ะลูกเอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นตั้งสติลูกเอ้ยอ่ะ อ่ะเล่าช้าๆลูกเอ้ยมันมีอะไรลูกฮะ
โอ้ทอดแหโอ้กระโดดล่มงมปลา
มึงออกจากอาสมกูไป ไม่ได้รู้เรื่องเลยอะฮะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรอะลูกเอ้ย
ผีผีตานี
อ้าว
มันมาคุกคามบ้านผม มันมาไล่หลอ้กลูกหลอกเมียผม
โอ ย คุกคามไม่น่ากลัวแล้วถ้ามาคุกเข่าน่ากลัวกว่า กินไม่ได้
ไปละอาจารย์
โอ๊ย อาจารย์ ผีดึงขา
ไปดึงขามาลื่นแป้งลูก นี่ผีตานีมาหลอกเจ้าลูก
มันมาหลอกครอบครัวของผมอาจารย์
อย่างนั้นก็ไปฆ่ามันถึงถิ่นเลยลูกเอ้ย
ไปจับมาเลยอาจารย์
ไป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 
จานมันมาแล้ว
เฮ้ย พอแล้ว บอกว่าพอพอสะกิดก็ไม่หยุดด้วย พอแล้วไปอีเหน่งรอไปไล่ผู้หญิงไป เฮ้ย เก่งขึ้นเยอะไอ้พวกนี้
อาจารย์ผีมาแล้วอาจารย์
ทำไมต้องมาหลอกมาหลอนเขาด้วยฮะลูกเอ้ยฮะ
มาทำไม อ่ะ
ไอ้ตัวนี้หน้ามันน่ากลัวเหลือเกิน
ถ้าฆ่ามันได้จะได้สมบัติอย่างงามเลยอาจารย์
จะไปเกิดหรือไม่ไปเกิด
เจ้ามาลุกถึงที่ของข้า เอ็งจะต้องตาย ยังไงนะข้าขอขอบใจเจ้า ที่เจ้า ให้โอกาสข้าได้แต่งตัวเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่เจ้ากำอยู่นะคืออะไร
สาคูเสก
แล้วมันจะกลัวเหรอ
นี่แหละอาจารย์ลงนะลงอะไรหลายอย่างอักขระมันต้องร้อน
เอาเลยอาจารย์ปราบมาเลย
ไปแล้ว
ข้าไม่กลัวหรอกเว้ย
อาจารย์ อุ้ยอาจารย์เห็นทีไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว เอ้มันเป็นเม็ดมันเจ็บนะเฮ้ย
มันร้อนใช่ไหม
ไม่ได้ร้อนกูเจ็บ
มันไม่กลัวอาจารย์เลยอ่ะ
ไป
ข้าไม่ไปหรอก
ไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอ
ไม่ เฮ้ย
หมดยัง
เป็นผีตานีใช่ไหม
ใช่
โอ้ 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 เจ้า โอ้ โอ้ โอ้เหลือให้กูบ้าง
อาจารย์ทำไมใช้ไม่ได้เลยเนี่ยวิชาเนี่ย
คงจะสู้ข้าไม่ได้หรอกเว้ยพักพวกข้ามีเยอะกว่าเจ้าอีก
เก่งกับปากเหรอไหนเล่าวิญญาณพวกเจ้าอยู่ไหน
บริวารของข้าทั้งหลาย
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ออกมาให้หมดเดี๋ยวนี้
มาแล้วครับคุณผู้ชม บริวารผีของนางตานีครับออกมาถึงเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวไปทั้งห้องส่งครับแม่เป็นเพื่อนนักเรียนมาด้วยกันแท้ๆถูกจับมาเป็นผีซะแล้ว มาดูกันว่าผีตัวไหนจะสร้างความประทับใจให้คุณผู้ชมได้มากกว่ากัน
เอาละ เจ้าคือใคร
แดกคูล่า
แดกคูล่า ไอเนี่ย เฮ้ย เอ็งเป็นผีอะไรวะ ผีแดง ผีอะไร ผีจีนต้องร้องด้วย นี่ดูนี่ ก้อย ก้อย อ้าว เข้าที่
วิญญาณทั้งหลายพวกเจ้า ข้าจะสะกดจิตพวกเจ้ามากันทางนี้
ไป
มา มากันทางนี้ มากันทางนี้มา ข้าจะเสกพวกแก มาอยู่ในนี้ ทั้งหมดเลยเตรียมตัวสมัยเลกเตสบันแล้วก็โตสบันแล้วก็โตสบันกเต
ไม่ต้องกลัวมัน จ้องตามันไว้
สบัน หนึ่ง
จ้องตาไว้
สองสามลงมา
เฮ้ย ไอตัวผีจีนไอตัวผีจีน
อ่าปรบมือให้ด้วยครับ